สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ และพบเจอกันวันนี้นะครับ ผมมีของอร่อยๆนะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกัน วันนี้ผมมีหมึกทอดกรอบแบบเกาหลีนะครับ ผมนี่ คุณผู้ชม
น่ากินน่ากิน
นี่เป็นไงล่ะ
ทอดเองซะด้วยอ่ะเมนูนี้
ทอดเองครับผมออกมาใช้ได้อยู่นะครับผม
เหลืองเลย
มาเดี๋ยวผมจะลองกิน
ใหญ่มากเลยนะ กรอบเนาะ พี่เกมขัดใจวันนั้นเปล่าไม่ได้กินอ่ะ แป้งกรอบเลย
ไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะทำอร่อยขนาดนี้
เหมือนที่เขาขายเลยเนี่ยสีสวยมากเลย
เดี๋ยววันหลังผมจะทอดให้ดูนะครับผม แป้งเราก็รู้ละ อันนี้ลองทำก่อนว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ลองชิมก่อน วันนี้รู้สึกว่ามันออกมาดีนะ เดี๋ยวผมก็จะลองทอดให้คุณผู้ชมดู
จิ้มน้ำจิ้มแซ่บเลย สุดยอดอ่ะ
แป้งกรอบเลยอะ วันนั้นไปงานลอยกระทงผมไม่ได้กิน กินน้อยเดียวครับ
ไปเกมได้กินนิดนึงวันนั้น
เพราะว่า ซื้อมา2ตัวไม่พอกิน แล้วตัวหนึ่ง100 กว่าบาทเนี่ยคุณผู้ชม แพงมาก
โห
ทำกินเองตกตัวละ50 กว่าบาท
เนาะ
ใช่
โหออกมาสวยด้วยนะ จิ้มน้ำจิ้มแล้วแซ่บเลย อ๋อดูความเหลือง
อร่อยอ่ะ แป้งไม่เค็ม แต่แป้งสูตรนี้ไม่เค็มคุณผู้ชม ไม่เค็มไม่เผ็ด
แต่รู้สูตรได้ที่นั่นเนาะ โอ้โห
มากินด้วยกันคุณผู้ชม เดี๋ยวตกงานพี่พาไปขายหมึกทอด
ไปอยู่ <laughs> ทำไม่ได้ยากเลยนะอันเนี้ย แต่ จะทอดยังไงให้มันออกมาสวยว่ากันเถอะ
แค่นี้ก็พอใช้ได้แล้ว
อ๋อ
เราขายถูกๆไม่ต้องขายแพงอย่างที่เขาขาย ขายตัวละ20
กำไรอยู่ไหน <laughs> ไม่กำไรดีกว่าทุนอยู่ไหน
อร่อยสุดยอดคุณผู้ชม เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอามาทอดอย่างเงี้ยมันนุ่มเลยเนาะ สุดยอด
ทีแรกผมหลงว่านึกว่าเขาใช้หมึกกล้วยแต่ไม่ใช่นะ ใช้หมึกอาเจน เพราะว่าหมึกกล้วยมันหมึกไอ หนวดไม่ค่อยใหญ่
หมึกอะไรนะ
หมึกอาเจนนะมันหนวดใหญ่คุณผู้ชม
หมึกอาเจน ไม่เคยได้ยินนะเนี่ยครั้งแรกเลย
มันนอกอย่างเงี้ย
ขอโทษได้มันแล้วอยู่แต่ป่า
อยู่ป่า
นุ่มเลยอะมาทอดเนี้ย
แต่ที่เขาทำขายไม่รู้ใช้หมึกอะไรนะ งั้นนี่พี่ลองใช้หมึกอาเจนดู
อันนี้เหมือนเลย
นะ
รสชาติเหมือนกันเลย จริง เหมือนกับที่กินวันนั้นเลย
อร่อยกว่าดิเหมือนนั่นแหละ
อร่อยกว่ามันมีน้ำจิ้มอ่ะ
อร่อยกว่าอยู่แล้วถึงไม่จิ้มก็อร่อยกว่า
ตัวครึ่งอ่ะผมว่าตัวครึ่งอิ่มเลยเนี่ยตัวใหญ่มาก
เราใช้กระทะในการทอดมันออกจะแบบไม่แบบไม่อันเนี้ย
ไม่ฟู
ไม่ฟูไม่นี่
หนวดมันแบบหนวดมันหด แต่ถ้าเราไม่ใหญ่อะ ผมหมดหนึ่งตัวแล้วไม่เค็ม
เอาคนละ3ตัว
แซ่บมาก
สุดแซ่บ เรากินแต่อะไรนะหมึกนึ่งหมึกอะไรนะหมึกจิ้มซีฟู้ด ไม่เคยมาทอดแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ครั้งแรก
ครั้งแรกอร่อยด้วยทำได้ดีด้วย
พอดีไหมน้ำจิ้มอ่ะ
ขาดหวานเอ้ย <laughs> ต้องหวานกว่านี้นี่
ไม่ผมว่ามันหวานไงตอนแรกก็เลย เติมน้ำปลามาหน่อยกับมะนาวนิดหน่อย โอ้โห หนวดเหลืองมาก
หยุด ตัวเดียว อิ่มเลย
นี่เหรอ
ตัวใหญ่ ดู อันนี้ก็เป็กมาลองไว้คุณผู้ชม เดี๋ยวคุณผู้ชมมองเห็นไหมครับ
มันแบนเป็นไหม มันดูอีกด้านหนึ่งด้าน เหลืองมาก นี่เคยไปแบบว่าเป็นเชฟมาหรือเปล่าเนี่ย
น้ำจิ้มเค็มมาก บอกเลย
ไม่ถูกใจเหรอ
บอกให้ชิมก่อน ชิมก่อนปรุง ปรุงก่อนชิมคุณผู้ชม เค็มปิดเลย
ผมว่าผมชอบอย่างนี้นะ
อยู่หลังเขากิน
คนละรสชาติกันเนี่ยโอ้รู้ละเดี๋ยวผมต้องปรุงคนละแบบว่าคนละอันไงพี่เกม
เค็ม มันไม่ใช่น้ำจิ้มสามรสแล้วคุณผู้ชมมันเป็นรสเค็มรสเดียวอะ นุ่ม
หาง ไม่เกมตัวสองเหรอ
ตัวสองก็ยังไม่หมดแล้ว ตัวใหญ่มาก
เห็นบางๆนี่มันแน่นมากเลยเนื้อ
เลยสองตัวคุณผู้ชม ท้องเราค่อยกินใหม่เอาอันนี้ เดี๋ยวให้ข้าวโพด
ไม่กะให้ใครชิมเลยเหรอ
ใครจะชิมอ่ะ กินก็เพลิน
สุดยอดนะ
นี่ มาครับคุณผู้ชม ใครอยู่ใกล้ครับผมแจกคนละตัว ใครมาก่อนได้ก่อนครับผม ใครมาทีหลังได้ผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้
อะไรนะ
ผมกับนนท์ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ คุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ พบเจอกับพวกเราในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
ผมหูแว่วหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห นี่ให้ข้าวโพด
<laughs>
อืม